โหเป็นพวงเลยนะครับ พวงนี้ผมว่ายี่สิบสามสิบเลย แล้วก็มีนี่ แต่เขาเจ้าของสวนเขาบอกว่าต้องเอาไว้เลือกไว้แค่สามลูกนะครับ ที่เหลือต้องเอาออกต้องเลือกลูกที่สมบูรณ์นะครับ ก็นี่ดูนี่ ต้นนี้โห ผมว่าประมาณสี่ห้าร้อยนะครับ ลูก แต่ว่าต้องเลือกไว้ก้านละประมาณสามสี่ลูกพอนะครับ
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
ครับ วันนี้อยู่กันที่ตำบลอ้อมกอนะครับอำเภอบ้านดุง วันนี้ได้มีโอกาสมาขุดบ่อให้สวนทุเรียนนะครับ ก็อำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรนะครับ ก็เป็นสวนทุเรียนที่เป็นลูกแล้วนะครับ เขาอายุน่าจะอยู่ราวๆสักหกเจ็ดปีได้นะครับ ก็ได้ขายไปแล้ว ว่าปีที่แล้วขายได้แสนกว่าบาทนะครับ ก็ได้มีโอกาสมาขุดบ่อนะครับ นี่บ่อด้านหลังผมนี่ บ่อลึกสะใจเลยนะครับ ใช้เวลาขุดไปสองวันนะครับ ก็ขุดเอาดินไปปั้นโคกทุเรียนนะครับ ก็เดี๋ยวจะพามาชมต้นทุเรียนนี่ครับ ก็เป็นปลูกทุเรียนบนคันสระนะครับ ตัวนี้เป็นสระน่าน่าจะเป็นสระสมทบสามพันไม่แน่ใจนะครับ ก็ทุเรียนอายุราวๆสักห้าปีถึงเจ็ดปีนะครับ ก็จะมีต้นใหญ่ต้นเนี้ย ต้นเนี้ยแถวแถวแถวในเนี่ยประมาณเจ็ดปีนะครับ ก็ปีที่แล้วก็ได้ขายไปแล้วครับ นี่เดี๋ยวดู นี่ก็เป็นลูกแล้วครับ ก็เจ้าของสวนนี่มาจากจันทร์นะครับ จันทบุรีนะครับ ก็มาทุกทดลองปลูกดูนะครับ ก็ดินพื้นที่ดินจะเป็นดินดานนะครับ ดินดานผสมดินตับม้าผสมหินนะครับ เป็นเป็นคันสระเลยที่ว่าขุดขึ้นมานะครับ ขุดขึ้นมาเหวี่ยงขึ้นมาจากสระตัวนี้นะครับ ก็นี่ดูดอกนะครับ ต้นนี้อายุประมาณเจ็ดปีนะครับ เห็นเจ้าของสวนว่านะครับ ดอกนี่เต็มเลยนะครับ ตัวนี้ติดจองหมดแล้วนะครับ เนี่ย มีคนมาสั่งจองไว้ บอกว่าลูกใหญ่ที่สุดนะครับ แล้วก็มีพวกลงทุเรียนก็มาจองไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็นี่ ก็ปลูกรอบสระนะครับ ก็ระยะห่างนี่ผมว่าเดี๋ยว ระยะห่างนี่ ประมาณห้าเมตรนะครับห้าคูณสี่แถวๆนี้แหละครับ นี่สังเกตว่าไอ้ต้นเนี้ยแถวเนี้ยแถวในนี่เจ็ดปีนะแถวนี้สี่ปีนะครับก็ออกดอกเป็นลูกนะครับเนี่ย สี่ปีแล้วปีที่สี่ ปีนี้น่าจะปีที่ห้านะครับ ก็ ทุเรียนก็ต้องการความใส่ใจนะครับ ก็ ใครไม่เคยเห็นก็มาอยากมาชมก็มาชมได้นะครับ อยู่ที่อำเภอบ้านดุงนะครับ ตำบลอ้อมกอนะครับ จังหวัดอุดร เดี๋ยวพามาดูตรงนี้นะครับโอ้โหดอกนี่เต็มต้นเลยนะครับ สังเกตว่า ดูลูกมันนี่ นี่ครับ โหเป็นพวงเลยนะครับ พวงนี้ผมว่ายี่สิบสามสิบเลย แล้วก็มีนี่ แต่ เขา เจ้าของสวนเขาบอกว่าต้องเอาไว้ เลือกไว้แค่สามลูกนะครับที่เหลือต้องเอาออกต้องเลือก ลูกที่สมบูรณ์นะครับ ก็นี่ดูนี่ ต้นนี้โหผมว่า ประมาณสี่ห้าร้อยนะครับลูก แต่ว่าต้องเลือกไว้ ก้านละประมาณสามสี่ลูกพอนะครับ ก็ เดี๋ยวก็น่าจะได้เก็บขายแล้วนะครับ ทุเรียนเนี่ยเป็นพืชที่ดูดูแลค่อนข้างค่อนข้างยากนะครับ ต้องการความใส่ใจนี่ พามาดูต้นนี้นะครับขนาดต้นนี้โตแล้วยังตายนะครับ ก็เป็นพืชที่ตายง่ายนะครับ ต้องอาศัยการระบายน้ำที่ดีนะครับ ต้องการน้ำแต่ว่าไม่ต้องการน้ำขังครับต้องการพื้นที่ที่ถ่ายเทน้ำได้ดีนะครับ ก็นี่ลุงบอกแกแกจะขยายสวนทุเรียนนะครับก็เลยให้มาขุดบ่อให้นะครับ ก็ ก็จะปั้นคันขึ้นมาอีกแปดเมตรนะครับ เพราะว่าลุงว่าจะปลูกอีกอีกสองแถวครับตัวเนี้ย ก็ เป็นบ่อที่ผมขุดไปเมื่อวานนี้ครับ ขุดใช้เวลาขุดไปสองวันนะครับก็ทอยดินไปปั้นโคกทุเรียนนะครับ นี่ครับ พามาดู ตัวนี้ขุด ยังไม่เสร็จนะครับเพราะว่า เพราะว่าจะจะได้มาขุดต่อไปอีกนะครับ นี่ครับ จะได้มาขุดต่อไปอีก เพราะว่าจะรอรื้อป่ายางตรงข้างหน้าเนี่ยครับ เนี่ยต้องรื้อป่ายางตรงข้างหน้าเนี่ย แล้วเขาจะขุด ขุดขยายออกไปอีกเพื่อเอาดินไปกองปลูกทุเรียนนะครับกองเป็นโคกทุเรียน ก็ ก็ผมก็เอาไปกองไว้บางส่วนแล้วนะครับประมาณร้อย ประมาณเก้าสิบกว่ากองครับเดี๋ยวผมก็จะได้ เอาแมคโครไปปั้นโคกทุเรียนเดี๋ยวก็ จะได้มาถ่ายทำให้ดู ก็ ว่าปั้นแล้วจะเป็นสภาพไหนนะครับ เป็นดินดานผสมดินตับม้านะครับ เนี่ยขุดลึกเลยสี่เมตรประมาณสี่เมตรนะครับ ก็ฝังไมโครลงไปเมตรหนึ่งนะครับ แล้วก็ ขุดลงไปอีกประมาณสามเมตรกว่านะครับ ก็ความลึกก็อยู่ราวๆประมาณสัก สี่เมตรกว่าๆนะครับ เพื่อเก็บน้ำใส่ทุเรียนนะครับ เพราะว่าลุงแกจะขยายสวนทุเรียนอีก ขยายไปด้านนู้นอีกสองไร่นะครับ ตรงป่ายางแต่ว่าต้องรอตัด ต้นยางออกก่อน แล้วก็จะขุดบ่อต่อไปอีกนะครับ แล้วก็เพื่อจะเอาไป เอาดินไปกองทำโคกทุเรียนนะครับ ก็เลยยังไม่ได้เก็บบ่อ เพราะว่า จะได้มาขุดต่ออีกนะครับ ก็แต่ว่าต้องรอตัด ต้นยางออกก่อนนะครับ ก็มีเจ้าอื่นก็มาจองคิวไว้ประมาณสักสองบ่อได้นะครับ ก็เดี๋ยวต้องรอ ตัดป่ายางออกก่อนนะครับ ก็ตอนนี้ก็จะได้ไป ปั้นโคกทุเรียนให้ดูนะครับ ก็ติดตาม ต่อในคลิปหน้านะครับ เพราะว่า จะไปปั้นโคกทุเรียนแล้วก็จะจะไปขุดบ่อต่ออีกอีกหนึ่งบ่อนะครับ ความลึกน่าจะอยู่ราวสักสี่เมตรนะครับ ก็จะได้ พาเพื่อนๆมาดูเทคนิคการขุดบ่อลึกนะครับ ว่า มีเทคนิคอะไรบ้างนะครับ ที่ขุดให้ปลอดภัยนะครับ แต่ว่า บ่อนี้ที่ผมขุดก็ไม่มีเวลาถ่ายให้ดูนะครับ เพราะว่า งานเร่งนะครับ ก็เลิกมืดนะครับ เลิกมืดแล้วก็ ตักใส่รถก็รถติดคิวทั้งวันไม่มีเวลาถ่ายให้ดูนะครับ เดี๋ยวก็จะรอบ่อบ่อหน้านะครับ จะได้มีโอกาสได้ถ่ายทำให้ดูอีกทีนะครับ เดี๋ยวผมก็จะไป ขุดหลุมส้วมให้เจ้าของ เจ้าของที่นะครับ แล้วก็จะไปเขี่ยดินนิดหน่อยก็จะไปปั้นโคกทุเรียนต่อนะครับ ติดตามชมต่อในคลิปหน้านะครับ